มึงเรียกกูข้างหลังก็พอแล้วมึงเรียกกูข้างหน้าอีก
ตามาเดินชนหนู
ตาโอ้โหแม่งเรียกแกกว่าเดิมอีก กูนะบอกกำลังจะอ้าปากบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินไม่มองไม่ดูตามม้าตาเรือเลยมาชนเนี่ยถ้ากูล้มแข้งลาขาหักขึ้นมาทำไง
เอ้าก็ตาแก่แล้วอะน่ะแรงถือดาบจะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แม่งเอ้ยคำก็แก่สองคำก็แก่เดี๋ยวเรียกตอนแรกเรียกลุงก็ยังว่าว่าแก่แล้วนะมันเรียกตาแก่กว่าเดิมอีกเดี๋ยวไอ้หนู อืมผมจะไม่จุกจุกจะไม่หลุดออกจากหัวปากเพิ่งสิ้นกลิ่นน้ำนมนี่มึงถือดาบจะไปไหนเนี่ย
หนูอะนะ จะออกไปหางานทำ
จะไปหางานทำนี่มึงกลับไปดูดนมแม่มึงก่อนไป
ใช่ อ้าวลุงลุงอะแก่แล้วนะเนี่ยกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านไปเถอะไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคำก็แก่สองคำมันไล่เตะแม่งซะนี่ เดี๋ยว บอกจะไปหางานทำจุกจะไม่หลุดจากหัวถือมีดถือไม้มาอันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่เด็กอย่างเองยังไม่สมควรและยิ่งจะไปหางานการทำมันจะไปทำอะไรได้ ฝีไม้ลายมือมีหรือเปล่า
เอา เอาตาท้าทายหนูนะเนี่ยหนูอ่ะมีฝีไม้ลายมือ
มีฝีไม้ลายมือ มึงจะขนาดไหนเชียววะมึงเด็กแค่เนี้ยมึงจะขนาดไหนกันเชียว
เอา เอาอย่างนี้ไหมถ้าหนูถ้าใครชนะใครอ่ะต้องขอโทษเอาไหมล่ะตา
นี่มึงกำลังเดิมพันกับกูนะเนี่ย
ใช่
แหมแล้วฉันซะด้วย ฉันเนี่ยใครท้าเดิมพันอะไรไม่ได้เลยนะอือกูยิ่งแค้นห้าสามเมื่อเย็นนี้อยู่ด้วย มึงมึงท้ากูเองนะ
ใช่ตาฉันนี่แหละท้า
นี่นี่เป็นเป็นพยานนะเดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ยรังแกเด็กไม่ได้นะนี่มันท้าฉันก่อนนะเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวตัดคลิปเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครแพ้พนันกันเลยนะใครแพ้คนนั้นเป็นคนผิดต้องขอโทษ
ไอ้หนูอะเป็นเด็กไอ้หนูอะขอโทษได้แต่ถ้าเป็นตาบางคนเนี่ยถ้าหนูชนะเนี่ยไม่รู้จะขอโทษหนูหรือเปล่านะ
ลอยหน้าลอยตาซะด้วยเอาตามนี้ ถ้ามึงแพ้กูมึงต้องขอโทษแต่ถ้ากูแพ้มึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
มาตา
กูให้มึงไม่เกินอึดใจหรอกมา
ราลอนได้รับการฝึกฝน มาจากราวินผู้เป็นแม่ครับ
เฮ้ย
ราตอง
ไม่รู้ซะแล้ว
มีอายุมากหรือจะสู้เด็กหนุ่มอย่างราลอนครับ
หัวอกระทึก นี่ผมนึกไม่ถึง ฉุดคิดครู่หนึ่ง มองให้ดู นี่ผมเริ่มฉลาดหรือมันเก่งกว่าอยากรู้ จุดคิดชั่วคู่ ตัวข้า ฝีมือหมอเมง แม้ช่างเก่งชะมัด อยากรู้ใครหัด สอนมา เฮ้ย กูแพ้ได้ไงวะเนี่ย
ถ้าตาอยากรู้หนูก็จะเล่า ทุกอย่างที่เราเรียนมา ทุกอย่างที่เรา เรียนรู้ ผู้ที่สั่งสอน วิชาต่อสู้ คนที่เป็นครูสอนข้า ฟังหนูช้าๆบอกให้ชัดๆแม่เป็น คนหัดวิชา
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ที่ตกลงกันรอแป๊บนะเดี๋ยวลุงคุยกับแม่ซื้อแป๊บ นี่ฉันพลาดตรงไหนวะเนี่ย นี่ยังงงอยู่เลย แวบเดียวกับพริบตาแวบเดียวล้ม อืม ไอ้ท่าในการ ลบนี่นะทีท่าแต่ละอย่าง เพลงดาบของมันนี่ทำไมมันคุ้นๆจังวะ อืมเอ้ยเดี๋ยวไอ้หนู เอ็งบอกว่าใครสอนมานะ เดี๋ยวลุงถามก่อนใครเป็นคนสอนเองมา
แม่
แม่เองเป็นคนสอน
ใช่
โอ้โหฝีมือไม่เบาเว้ยแล้วแม่มึงชื่ออะไร ฮะ
แม่บอกว่าห้ามพูดและ และตาคนนี้นะดูทรงแล้วไม่น่าไว้ใจ
แน่
มีปากที่ไฝเอ้ยมีไฝที่ปากด้วยดูทรงแล้วน่าจะพูดมากด้วยเราไม่ได้เราไม่ได้
ไอเด็กนี่ชักเริ่มตะเลงตีนซะแล้ว เพราะที่ตอนซ้อมแล้วบอกมันเนี่ย ไอ้คำพูดว่ามีไฟที่ปากเนี่ยฉันไม่ได้สอนนะ สงสัยมันคิดของมันเองแล้ว เดี๋ยวตกลง แม่เองเป็นใคร
เอางี้ลุงไม่ต้องรู้เรื่องของแม่ฉันหรอก
อ้าว เอาเอาถ้าเองไม่สะดวกจะบอกตาก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไร เอางี้แล้วกันอยากจะเป็นทหารไหม
อยากสิครับตา
เดี๋ยวขอแนะนำตัวให้รู้จักก่อนตกลงเรียกตาใช่ไหม
เรียกตา
กูจะได้ทำตัวถูกเออ ตาเนี่ยรับใช้ราชการอยู่ในวังหลวงพระองค์ท่านอินทปัตเป็นถึงแม่ทัพราต้อง
แม่ทัพเลยเหรอตา
เออ
ว่าแต่แม่ทัพทำไมถึงแพ้เด็กอย่างฉันล่ะ
เดี๋ยว มานี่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 เอางี้ เดี๋ยวเราเรามาแลกเปลี่ยนกันเราเรามีเขาเรียกว่าพันธสัญญาแลกเปลี่ยนกันเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะพาเองเนี่ยถ้าเองอยากจะเป็นทหารเนี่ยตามความฝันเดี๋ยวตาจะพาไปเป็นทหารแต่ต้องมีข้อแม้ มึงอย่าไปบอกใครนะว่ากูแพ้มึงกูอายเขา
ได้จ้ะตาเดี๋ยวฉันจะบอกเก็บให้เงียบเลยจ้ะ
เอ้ยแจ๋วเดี๋ยวตาจะพาเองเข้าไปในวังหลวงไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านอินทปัต จะไปกราบทูลว่าเองเนี่ยมีฝีไม้ลายมือเขากำลังต้องการคนที่เป็นแม่ทัพคนใหม่
แม่ทัพเลยเหรอ
ใช่แล้ว อยากไปไหมสนใจไหม
อยากเป็นที่ตา
ได้งั้นเข้าในวัง